นั่นมีตัวเห็นไหมเห็นไหมน่ะพี่ไม่ได้ตาฝาดหางตาพี่มองเห็นโอ้โหสุดยอดเลยทำไมพี่แบบสุดยอดจังเลยวะเดี๋ยวก็แฮกแมปไป
อ๋อใช่หรือเปล่า เนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนน้อง
ไหนอะพี่
มองไม่เห็นเลยอะ
ก็เมื่อ
ไหนอะพี่
มองไม่เห็นเลยอะ
ก็เมื่อกี้เพื่อนโดนยิงไม่ใช่เหรอจากตรงไหนอ่ะ
ไม่ระระเบิดเพื่อนระระเบิดเพื่อน
พี่ตาฝาดแล้วแหละเมื่อกี้
พี่ตาฝาดแล้วแหละเมื่อกี้
<laughs> อย่าหัวเราะอย่าหัวอย่าหัว <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นมันมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยเมื่อกี้น่ะ
อืม
ผู้ใดให้หัว อย่าไปกลัวให้ฮาตี้อ่ะ
ถ้าพี่เบิ้มเอาคนเดียวไหวเปล่า
บ่าเบิ้มตายแต่ตีแรกแล้ว เบิ้มได้ปืนแล้วเบิ้มได้ปืนแล้วไงไงนี่ไง
อ้าวไปแล้ว
ล้ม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 
ตัว
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งข้างกำแพงตัวหนึ่งข้างกำแพงตัวหนึ่งไปดีไปดีไปดีเก็บให้หมดเดี๋ยวบรรจุเพื่อนเก็บให้
ไหม
พี่
หมดสวยน้องสวยพี่รู้ว่าน้องโหดน้องทำได้ อู้มันเอาสกาสามมาให้พี่แหละน้อง แตกยังล้มแล้วพูดล้มแล้วบอก
เบิ้มแบกตอนนี้เบิ้มแบก
เล่นกับพี่อย่าเป็นกึกนะพี่ไม่ชอบนะ อย่าเป็นกึกเล่นกับพี่อ่ะเออมีตัวแม่งเอ้ย
เฮ้ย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 
น้อมหลังมาน้อมหลังมาดักมันน้องดักมัน
ไหน
เอ้าอยู่ไหนวะ
หาไม่เห็นเลยพี่
เอ้ยอยู่ข้างหลังนู่นน่ะดึงได้ดึงได้ดึงก่อน
ตาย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 ชุบได้ชุบได้ตายครับ
เฮ้ยมีคนลงมีคนลงอยู่ตรงตึกชั้นชั้นในหลายชั้นนั่นน่ะ
ข้างหน้าเรานี่เหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนพี่เห็นล่มอ่ะเหมือนมันโดดร่มลงมาหรือว่าตาฝาดวะหรือว่าตาฝาดวะ
เออ
<laughs> นั่นมีตัวเห็นไหมเห็นไหมน่ะพี่ไม่ได้ตาฝาดหางตาพี่มองเห็นโอ้โหสุดยอดเลยทำไมพี่แบบสุดยอดจังเลยวะเดี๋ยวก็แฮกแมปไป
อ๋อใช่หรือเปล่า เนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนน้อง
ไหนอะพี่
มองไม่เห็นเลยอะ
ก็เมื่อ
ไหนอะพี่
มองไม่เห็นเลยอะ
ก็เมื่อกี้เพื่อนโดนยิงไม่ใช่เหรอจากตรงไหนอ่ะ
ไม่ระระเบิดเพื่อนระระเบิดเพื่อน
เอาเหรอเอาไม่ใช่แล้วกันนะไปไปแสดงว่าพี่ตาฝาดแล้วแหละเมื่อกี้
เมื่อกี้เบิ้มตา
พี่ตาฝาดแล้วแหละเมื่อกี้
เพื่อนระเบิดเพื่อน
อย่าหัวเราะอย่าหัวอย่าหัว
อืม
อย่าหัวมันสิหัวสิตายเหี้ยเลยนะ ผู้ใดให้หัว กูบอกว่าอย่าหัว อย่าหัวมึงเข้าใจว่าอย่าหัวน่ะ หัวให้ดังโอ้ยด้วยขี่ม้านี่หัวขวนกูเสยแมว
เออ
ฮึบไปฮึบ
แล้ว
นี่บ้าหัวขวนกันแมวโอ้มาน้ำกันที่สิหัวขวนกันอยู่แม่ได้หน่อยนี่แม่
แล้วทุบแล้ว
เอาเบอร์แรกเบอร์ท้าเอาเบอร์สามเบอร์สี่แต่เบอร์ห้านั่น
เอา
มาแม่ดันเบอร์สองเลยแม่มูนี้หรอวะแม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นมันมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยเมื่อกี้น่ะ
เอา
ตาฝาดตาฝาด
เกิดอะไรขึ้นถามเขาว่า
เฮ้ยพี่
ไปก่อนเลย อะไร
เอา
ไปด้วย
นี่ขึ้นขึ้นเลยขึ้นด้วย
ยางเอาติล่ะ
เอา
ยางเอารถยางเอารถสู้หัวหลอกกู
จะให้หนูร้องไห้ใช่พี่บริษัทอยู่
ไอ้พี่บอกอย่ายิ้มให้พี่อย่ายิ้มให้พี่
ได้นะ
มีตังมีตังเอ้าเอ้ามานั่งสี่คนได้ด้วยเหรอเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเสื้อส้มมาชื่ออะไร
เฮ้ยอย่ามามองหน้า
ซื้อยางถามหน่อยซื้อยางซื้ออะไรซื้ออะไรมีตังค์ใช้ไหมเด็กข่าวมันมีตังค์ใจเลยตาฟันพอไหม อยากให้อะไรก็ให้มาอยากตอบแทนอะไรก็ตอบแทน
เฮ้ยพี่น่ะรถครอบครัวน่ะพี่
เนี่ยเหรอนี่เหรอมา ไอ้ควายเอ้ย
รถครอบครัว
มึง สีรถกูอย่างเด่นเลย เอาใครตกรถอ่ะ ขึ้นรถมาเอาเสียงใครวิ่งขึ้นรถเร็วๆ ขึ้นรถมา เออมาจะไปไหนอ่ะ มีเงินเติมน้ำมันไหม
ใช่เอาเท่าไร
สามพันพอไหมสามพันพอไหม
ใช่เอาดีไหม
เอ้ย
รถครอบครัวน้องบอกรถครอบครัวเอ้ยมีตัวมีตัวมี
พี่ พี่ด้านหน้า
ขวาขวา
ตัวเอามัน
ขวา
เฮ้ยขอ เอ ดับเบิลยู ขอ เอ ดับเบิลยู โอ้ยชนะแล้วแหละ โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ตัดอันนี้
ตัวตัวตัว
สองตัวสองตัว จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วเพื่อนจะน็อกแล้วจะน็อกแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ข้าว ชุบได้ชุบได้ได้ชุบได้พี่ข้าวระวังนะ
อยู่ไหนวะ
มาชุบเพื่อนอยู่มาชุบเพื่อนอยู่พี่ชุบเลย
ไปชูเพื่อนไปชูเพื่อนไปชูเพื่อน ไปชูเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งห่วงตัง
ขอโทษ
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราไปชูเพื่อนก่อน
ตัวขวา
เออ
ใจเย็นนะ
โอ้ย เฮียนี่
จะมีตัวเสือกน้องอย่าไปอัดอยู่ในนั้นเด้ สวยสวยสวยอยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง อุ้ยมันกระโดดยิงหัวพี่มาดิมึงมาดิมึงมาดิรู้รู้รู้มึงมีลูกซ่อนเรายิงกูเตี๋ยวฮะมึงหัวจักวะเดี๋ยว
เออ
นี่
ฮะเออมึงหัวจักวะเนี่ยเออเออมึงหัวจัก
ของแท้ดิ
อืมกูละของจริงกูละของแท้
สกาแบบว่า สกา เอส เอ็มจี
น้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
วะเฮ้ยมึงหัวจักวะเนี่ย
พี่มี
เอาพี่ไม่มี scope เหรอพี่ขอ scope สี่เลยได้ไหม
ผมไม่มี
เล่นมาตั้งนานไม่มี scope ระเบิดระเบิดมาวางระเบิดนี่ตรงนี้เนี่ยมึงใครเหยียบตุยแน่นอนไม่ต้องสืบ
ไม่มี
อย่าไปเหยียบนะอย่าไปเหยียบเอ้ยมันไม่ระเบิดใช่ไหมถ้าเพื่อนเราเหยียบ
ไม่ไม่
ไม่จ้า
เฮ้ยไม่มี scope อ่ะแล้วตรงนี้มีร้านค้าปะ
เอออยู่นู่น
เฮ้ยได้แล้ว scope สอง
มี
ไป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 
รถไหม
ขึ้นรถเดี๋ยวพี่ขับเองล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 ง
นี่นี่นี่เราต้องให้เราต้องให้แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับเองเดี๋ยวพี่ขับเองน้อง
จ๋าไป ช่วยขับรถของจริง
อย่ายิ้มให้พี่อย่ายิ้มให้พี่พี่บอกอย่ายิ้มให้พี่ บายบาย ลองจริงของจริงของแท้เออก็มาดิ
ตัวของจริงตัวของแท้
เอาเฮ้ยเอาจอดมาดิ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 
เฮ้ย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 
ใครวะใครวะ
แพ้โดนของแท้ เจ็บ
อย่ามาอย่าบังเลย
โอ้ขอโทษ
เอา
เอาเอา
ซ่อมเกาะก่อน
หลัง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 
เออด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
อยู่นี่ว่ะเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่ไม่พี่จะเอาตัวนั้นอ่ะ พี่อยากได้มันอ่ะ
พี่ข้าระวังหลังนะมีหลังนะ
อุ้ยปืนลั่นอ่ะกูยังไม่ได้ซูมเลย แม่งเอ้ยปืนลั่นอ่ะเมื่อกี้ นิ้วก็เออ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 อุ้ยดึงได้นะ
นั่นไงหนูบอกแล้วว่าให้เข้ามา
ดึงได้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 เร็วๆแอบอยู่เร็วโอ๊ยตายเลย
อ่ะอ่ะอ้าว
ไปซุปเร็ว
อ้าว
เร็วโอ๊ยตายเลย
อ่ะอ่ะอ้าว
ไปซุปก่อนเร็วจะได้กูจะได้ของเฝ้าของให้ด้วยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนน่ะ
วางระเบิดไว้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 ไปซุปไปซุปไปซุป เฮ้ยไปเฝ้าให้หน่อยดิของอยู่ไหนวะเมื่อกี้เดี๋ยวลงไปที่
เอา
เออ
เดิมลงไปที่เดิม ที่เดิมที่เดิม
สรุป
ไปที่เดิมไปที่เดิมไหนว่าเมื่อกี้พี่ตายอยู่ไหนวะ
พี่ พี่อยู่ เออไม่เห็นว่ะเอ้ยอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงไอ้วอลเหมือนมันจะเก็บไปแล้วหรือเปล่า
โอ้ เอาไปแล้ว เอ ดับเบิลยู พี่ไปแล้วน้องอะ
ไปแล้วไปหมดแล้วโอ้ยมีตัวนั้นน่ะ
ไปหมดแล้ว
ไอ
ไปหมดแล้วไม่เหลืออะไร
โอ้ยอย่าอุทานคำหยาบน้อง
โอ้
แล้ว
เออเออเออ
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับ
ผมขอโทษค่ะพี่
โอ้ยน้องไม่มีปืนเล่นเลยใครวิ่งตามตูดกูวะใครวิ่งตามตูดกูวะใครวิ่งตามตูดกูวะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
หนูจะปกป้องพี่เอง
เปลี่ยนจากการปกป้องได้ไหมขอใช้ตัวขอใช้ตัวช่วยขอเปลี่ยนจากปกป้องวิ่งไปเอา เอ ดับเบิลยู คืนมา
โอ้โห
เฮ้ยพี่ในในตู้มีนะเอาป่ะ
ของยากเลยทีนี้
พี่ในตู้มีนะเอาเปล่า
เอาเอาเอามาเอามา ตรงไหนวะ
หนึ่งพี่
เอาแล้วกูนั่งหลังโลกเลยนะ
มานี่มานี่มานี่
พี่พี่พี่
ครับ
นี่ A W
ไหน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 เอามาเอามา
เฮ้ยแต่ว่ากระสุนนะพี่ไปเอาอยู่ตู้นะไม่ได้เอามาให้
<laughs> มึงจะให้กูวิ่งกลับไปอีกเหรอ
ไม่เป็นไรหนูไปเอามาให้เอง
เฮ้ย
เฮ้ยคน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 
นี่พี่เอา
โอ้โหแล้วไม่มีกระสุนให้ด้วย
ตายตายตาย
กระสุนอยู่ตู้พี่กระสุน
ตายยังตายยัง
กระสุนเฮ้ยกระสุน
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเก้ามัน
เออดีดี อยากเล่นด้วยสวัสดีครับ
วาย
โอเคพี่ไม่ว่างพี่เปิดตู้อยู่เดี๋ยวพี่ไปกี่ตัวน้อง
พี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กี่ตัว
ตัวเดียว
ป้ามันคือบังอาจแต่ไหนมันอยู่ตรงไหนพี่เอง น้องดูพี่ไว้
มันมันมันอยู่ตรงตู้ด้านหน้าเลย
จับตาดูพี่ไว้น้องจับตาดูพี่ไว้น้อง
ด้านหน้าเลย สรุปพี่เอ้ย
อ๋อเอาละ
เหมือนจะมี
โลมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันสองตัวเหรอ
มันมันยิงกันอยู่อะ
จับตาดูพี่ไว้น้อง
มันไม่ใช่ญาติมิตรสนิทกันนั่นน่ะ
มันอยู่ไหนวะไปไหนแล้วอ่ะ
ด้านในไอ้วอลครับ
เอาโดนโดนโดนตรงนั้นเลยมาเลย
โอ้โหมันลุมว่ะเอ้ยไม่ใช่มันลุมมันกลางไอซ์วอล
เราเราเรา
<laughs>
ลุมลุม ตาย
เออ
อื
พี่บอกแล้วอย่ายิ้มให้ผีอย่ายิ้มให้ผีวะ
ม
เดี๋ยวนะ
มีเหรียญพี่เบิ้มพี่เบิ้มมีเหรียญ
เอา
มีมีมีตัวลงใหม่ตรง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 ทิศ
ไหม
ไม่มี ปืนน่ะไม่มีปืนเอ้ยมีตัวมา
S N W พี่
พี่เองพี่เองน้อง มึง
เออ
โอ้ยเดี๋ยวไอแพดล่วงไอแพดล่วงแป๊บนึงไอแพดล่วงขายไอแพดล่วง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆมาดึงคนนึงมาดึงคนนึงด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 ึงยิงไว้ยิงไว้น้องยิงไว้
รอบจริงเลย
มันแตกไหมมันแตกไหม
โอ้หลังหลัง ไม่ไม่ไม่พี่สองพี่ โดน
เออ
เอาแล้ว
อะไรวะ
พี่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 เบอร์หนึ่งระวังหลังพี่พี่เบอร์หนึ่งระวังหลัง
โอ๊ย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 บอกช้าไป
พี่มีไอ้บอล
ชุบได้ชุบได้ตัวเนี้ยชุบได้โอ๊ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วยิงมันก่อน สวยครับ อุ้ยเลือดพี่น้อยอ่ะเลือดพี่น้อยอ่ะ
ป้าเลือดพี่กระได
โอ้
โอ้
เอา
ยชิบหายแล้วโอ้ยชิบหายแล้ว
เอา เอาขึ้นเลยแท้ เอาขึ้นเลยแท้ สู้มันสู้มันสองตัวสองตัวเท่านั้นน้องทำได้น้องทำได้อยู่แล้วพี่เสื้อพี่เสื้อเอามาน้องเอามัน
โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยน้องมันลุมแล้ว
ด้านหลังอ่ะ
ไอ้ที่สองสามแมงเอ้ยไม่น่าแหละไม่น่าพลาดตรงนั้นแหละได้ปืนขี้กากมาเล่นเลยพอชุบบาทเอาตัวปุ๊บน้องชุบไปจนเลย ตึงแล้วตึงแล้วอีกเกมอีกเกมอุ้ยน้องเปิดไมค์ว่ะพี่ชอบว่ะเล่นกับพี่เกมนึงนะน้องเฮ้ยเมื่อกี้ไอ้คนนี้ไอ้ก้าวติดเมนี่มันใครวะมันเรียกเราแบบพี่เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่งอ่ะ
พี่พี่เบอร์หนึ่งระวังพี่พี่เบอร์หนึ่งระวังหลัง
มันไม่รู้จักเราอ่ะมันออกไปเลยเนี่ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยมันเป็นใครวะเนี่ยน้องคนนั้นอ่ะฮะ
โอ้ยพี่ผมจำชื่อพี่ไม่ได้เอาจริง
โอ้ยพี่ผมจำชื่อพี่ไม่ได้เอาจริง
จำชื่อกูไม่ได้มึงเข้ามาในห้องได้ไงพูดก่อนมึงเข้ามาในห้องได้ไง
ไม่ไม่พี่ผมก็ดูธีมนี่แหละ
ดู เอาดู stream จำชื่อไม่ได้โอ้โหไอ้นี่มึง เอฟ ซี ตัวปลอมเนี่ย เอฟ ซี ตัวปลอมอ่ะให้นึกชื่อรอบนึงเดี๋ยวถ้าตกถูกจะให้เล่นอีกรอบถูกไม่ถูกเตะอ่ะชื่ออะไร
ชื่อชื่อชื่อเบิ้ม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 
เบิ้มอะไรเบิ้มอะไรพูดที่มันได้ที่ฉายาเบิ้มอะไร
ชื่ออะไรนะ
เบิ้มอะไรเบิ้ม
อะไรชื่อ
เบิ้มอะไร
อ่าแป๊บนึงครับเดาแป๊บ
เบิ้มอะไรเร็วๆ
ไอ้คนข้างๆบอกผมหน่อยได้ปะ
ไม่เป็นไรมันเด็กมันแบบเสียงหล่อให้ไป
เอ๋
โอ้โห
เอ๋
เบิ้มน้อยร้อยสาวครับเบิ้มหำใหญ่อะไรเงี้ย